สวัสดีครับลูกค้าวันนี้นะครับบอยขนกระบะ FORTUNER นะครับที่เป็นรถ พี พี วี ที่ยอดนิยมที่สุดนะฮะ มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับรถทุกคันที่นี่นะครับผ่านการตรวจ inspection เรียบร้อยแล้วทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับและรถทุกคันของบอยเนี่ยฮะรับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น โลทั่วประเทศไทยเหมือนป้ายแดง ใครที่อยากหา FORTUNER และผ่อนราคาไม่แพง และมีรับประกันและรถเดิมทุกจุดนะน็อตเนิตไม่มีขยับนะครับคันแรกครับ Toyota FORTUNER สองจุดสี่ วี นะครับเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่น โล ผ่อนต่อเดือนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน ครับคันที่สองครับ สองจุดแปด จี อาร์ Sport โฟร์ ดับเบิลยู ดี ครับคันนี้ปี ยี่สิบสาม ครับคันนี้ผ่อนต่อเดือน สองหมื่นหกพัน บาทครับ คันที่สามครับ สองจุดแปด นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้เป็นตัว จี อาร์ Sport เหมือนกันปี ยี่สิบสี่ ครับคันนี้ผ่อนอยู่ต่อเดือนเดือนละ สองหมื่นแปดพัน คันที่สี่ครับ สองจุดแปด นะฮะ ที อาร์ ดี โฟร์ ดับเบิลยู ดี ครับคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะผ่อนต่อเดือนเดือนละ หมื่นเก้าพัน ครับต่อไปครับเป็น FORTUNER นะฮะ สองจุดสี่ วี นะฮะปี สิบเก้าจุดสิบเก้า ผ่อนต่อเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับอีกคันหนึ่งครับเป็น Toyota FORTUNER สองจุดสี่ วี นะครับตัวนี้เป็นปี สิบเก้าจุดสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสน ครับผ่อนต่อเดือนเดือนละ หมื่นห้าพัน ครับคันนี้ครับเป็นสีเทาดำครับ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ผ่อนต่อเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองคันสุดท้ายของเราครับเป็น Toyota FORTUNER นะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับคันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดสิบเก้า ไมล์ แสนสอง ฮะคันนี้ผ่อนต่อเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท FORTUNER ทุกคันที่บอยพูดมานี้นะครับลูกค้ารับประกันหลังการขายไม่แตกต่างจากป้ายแดง สอง ปี สองหมื่น โล ใครที่สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มาที่ เอส ไอ บี โอ วาย ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับ บอยออโต้กรุ๊ปสาขารามคำแหงครับ